ผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว ผมตามว่าคนอื่นน่ะจะรู้ว่าตกคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ได้ประกัน สาเหตุได้กับที่ได้ประกัน แล้วคนอื่น เขาก็ได้ประกันหมดแต่ผมคนเดียวไม่ได้ประกันตัวเพราะผมตกกันกันแกล้งใช่ไหมครับ
ข้อกล่าวหาต่อกระบวนการยุติธรรมในขั้นตอนประกันตัว
ครับ สวัสดีครับนี่อ่า
ปรากฏอยู่ต้นคลิปที่สามของนายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนด
คลิปนะครับนะ ผม เรื่องคือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่อง
ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้ ทีมข่าวย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุของคดีนี้อ้างอิงตามสำนวนคือถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด ฝั่งขาขึ้นอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง จากบันทึกสถานที่เกิดเหตุคดีอาญาพบว่าเหตุเกิดวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในแป้งถูกกล่าวหาเข้าชิงตัวนายสิทธิเดชหรือนายจรวดจากตำรวจสืบสวนภูธรภาคแปด ปล้นทรัพย์ความผิดต่อเสรีภาพและพระราชบัญญัติอาวุธปืน ต่อมาศาลมีคำพิพากษาคดีแดงที่อ หนึ่งแปดหกหนึ่งทับสองห้าหกห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้จำคุก ยี่สิบ ปี สิบหก เดือนฐานปล้นชิงตัวผู้ต้องหา คลิปที่หนึ่งในแป้งพาดพิงบุคคลห้าคนมีชื่อปรากฏในสำนวนแต่ไม่ถูกสั่งฟ้อง โดยมีตัวเองถูกสั่งฟ้องเพียงคนเดียว ขณะที่คลิปล่าสุดตั้งคำถามเรื่องการประกันตัว ทีมข่าวตรวจสอบเอกสารหมายจอและคำเบิกความพยานโจทก์ปรากฏข้อความของตำรวจนายหนึ่งในฐานะผู้กล่าวหา ตอบคำถามว่าขอคัดค้านการประกันตัวเพราะกลุ่มคนพวกนี้กระทำโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง อีกด้านหนึ่งนี่เป็นเอกสารที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นได้พบมีชื่อผู้ต้องขังคดียาเสพติดหลายคนร้องเรียนพฤติกรรมตำรวจชุดจับกุมนายจรวดด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นการจับกุมเพื่อรีดไถ มีตำรวจแปดนายถูกตรวจสอบโดยสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า กลับมาที่คดีของนายแป้งเมื่อตรวจสอบตามเอกสารหมายจอและคำเบิกความพยานโจทก์พบว่าตำรวจชุดจับกุมให้การว่าการเข้าจับกุมนายจรวดเป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และประสานตำรวจท้องที่หน่วยกองร้อยตชดสี่สามสี่ การเข้าไปจับกุมตัวนายจรวดนายจรวดขึ้นรถด้วยความสมัครใจไม่มีการข่มขู่หรือใช้อาวุธ แต่พบจุดสังเกตว่ามีการเข้าควบคุมตัวตั้งแต่เวลาราว สิบแปดนาฬิกาแต่เกิดเหตุชิงตัวผู้ต้องหาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรื่องนี้ถูกตั้งคำถามจากหลายฝ่ายว่าเป็นไปตามขั้นตอนปกติของการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
คดีนี้ ผมก็เข้าใจตำรวจตำรวจอาจจะมีข้อมูลหรือจับกุมผู้ต้องหาและมาขยายผล มาเอาตัวของ คือคุณจรวดไปแต่นี่ปรากฏว่าจรวด เขาก็มีคนแบ็คมีคนหนุนดีมันเลยกันมีปัญหา
อืม
แล้วอันมีปัญหาก็คือตำรวจอาจจะไม่ทำได้ตรงไปตรงมามันจึงมีปัญหาขึ้นมา
จริงๆแล้วพอหลังจากขึ้นรถเนี่ยตำรวจควรจะต้องเอาไปที่สถานีตำรวจไหมอ่า
โรงพัก ถูกต้องต้องเอาไปที่โรงพักถ้าจับได้แล้วก็ต้องเอาไปที่โรงพัก แต่มาแต่การที่คุณเอามานั่งเนี่ยเอามานั่งต่อรองไง
อืม
ต่อรองเงินใช่ไหม ถ้าต่อรองเงินก็ตรงอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือมาต่อรองเพื่อให้ให้คนเนี้ย ขยายผลต่อไปให้เอายามาส่งหรือไปหลอกให้ไปล่อไอ้คนที่เกี่ยวข้องมาเพื่อให้ตำรวจจับกุมก็ต้องไปดูกันก็แล้วแต่ ที่
เขา
ตำรวจนี้จะให้การยังไง
ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูสำนวนตามคำพิพากษาคดีแดงที่อ หนึ่งแปดหกหนึ่งทับสองห้าหกห้า พบว่าญาติของนายจรวดให้ข้อมูลตรงกันข้ามกับชุดจับโดยอ้างว่าหลังนายจรวดถูกจับกุมตัวไปจากบ้านพักเป็นการจับตัวไปเรียกค่าไถ่สามล้านบาทและญาติต่อรองเหลือหนึ่งล้านห้าแสนบาท พร้อมอ้างว่าได้ประสานขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่นายแป้งพาดพิงถึงในคลิปทั้งห้าคนจริง
เอาอย่างนี้แป้งเนี่ยออกมาพูดเนี่ยเขาก็มีส่วนหนึ่งที่ในการคับแค้นใจในการไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ผมมองว่าการที่เขาหนีคุกเพื่อมาแฉอย่างเงี้ยมันมันเหมาะกันไหมผมยังไม่เชื่อว่าเหมาะเพราะคุณการแฉคุณแฉด้วยมีวิธีการหลายวิธีการด้วยกัน สามารถจะแฉได้คุณจะหนีออกจากคุกมาเหรอเสี่ยงคุกเพิ่มมากขึ้นตัวคุณจะมีประวัติในการหลบหนีมากขึ้นและสองคุณก็เห็นไหมใครมาจับคุณคุณจะต้องสู้เอาศพไปนี่คุณประกาศเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับชีวิตคุณเลยนะกับพฤติกรรมที่มาแฉเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มกันหรอก
อืม ค่ะ
แต่ผมว่าการที่เขาออกมาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้
อย่างเช่น
ผมผมยกตัวอย่างแล้วกัน พัทลุงเนี่ย เป็นแหล่ง ทางผ่านยาของยาเสพติดภาคใต้ทั้งหมด
อืม
พัทลุงเป็นแหล่งพักยา ของภาคใต้ ภาคใต้นี่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดมากที่สุด และผมถามว่าคนพัทลุงรู้แล้วรู้ทุกคนว่า แป้งเกี่ยวพันอะไรบ้างผมไม่ต้องตอบตรงๆให้คุณไปวิเคราะห์เอาเอง
แม้คำให้การในชั้นสอบทั้งดาบตำรวจและจ่าสิบที่ถูกพาดพิงจะกลับคำให้การภายหลังโดยอ้างว่าวันเกิดเหตุในแป้งไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และในชั้นสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดไม่ได้ชี้ยืนยันตัวว่าในแป้งเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ศาลได้นำพยานหลักฐานแวดล้อมและสัญญาณเบสโทรศัพท์ที่ในแป้งใช้ติดต่อบุคคลทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุมาพิจารณาทำให้ศาลเชื่อได้ว่าในแป้งเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์จริงจึงพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปี สิบหก เดือน